โดยในครั้งนี้คณะกัลยาณมิตรผู้นำบุญได้มาร่วมงานบุญทอดผ้าป่ากตัญญูบูชาธรรมและบำรุงศูนย์เติมเต็มทุกสิ่งณธรรมอุทยานบ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีตามด้วยท่านประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรบุปผาสวัสดีกัลยาณมิตรจำเริญรัตน์กัลยาณมิตรวิมลผลบุญได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางเสียงอนุโมทนาบุญจากผู้มีบุญที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้โดยมีพระอาจารย์ศักดิ์ชายคุณยุตโตเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าท่านเจ้าภาพได้จุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรวิชาติเลิศมงคลวณิชกัลยาณมิตรชูศรีเกะเจริญกัลยาณมิตรบุปผาสวัสดีกัลยาณมิตรจำเริญรัตน์ผลบุญกัลยาณมิตรวิมลผลบุญเป็นผู้แทนจุดดวงประทีปจากนั้นเจ้าภาพได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดาส่วนท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าก่อนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชและพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จแห่งการสร้างบุญสร้างบารมี ในวันนี้นะคะนับเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาท่ามกลางสภาวะปัจจุบันกับสถานการณ์ผันแปรของโลกซึ่งทุกท่านที่มาในวันนี้จะเห็นได้ว่ามาด้วยความศรัทธา เดินบนเส้นทางของการสร้างบารมีโดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคอันใดแม้แต่น้อยเพราะก้าวแรกของชีวิตที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์นั้นต้องเริ่มจากการสร้างมหาทานบารมีการที่คณะผู้มีบุญทุกท่านได้สละทรัพย์ฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาทรัพย์เหล่านี้ก็จะได้แปลเปลี่ยนเป็นประโยชน์อันสูงสุดต่อมวลมนุษยชาติเพื่อทำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานะคะให้เป็นแสงสว่างคู่โลกใบนี้สืบต่อไปค่ะ